เมื่อผมเข้าไปในกลุ่ม Reborn เพื่อตามหาความเม้นความเก่งกาจของเกนคิชิที่ผมทำมา เก่งครับ แต่ไม่เก่งเท่า เอส เอส อาร์ ตัวอื่น เก่งแค่สำหรับคนเห่อครับ แต่ก็ไม่นานหรอก ควรเอาไปทำกระถางดอกไม้นะครับ เกนคิชิเก่งพี่ แต่ฮิบาริสิบปีและมุคุโร่สิบปีโหดกว่ามาก ผมว่าควรปั้นนะครับ ปั้นตัวอื่นนะครับ <laughs> ตัวปัญญาอ่อน โอ้ปวดใจจริงๆเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์เกี่ยวกับอัศวินมายาคิวโชกุนของผม โอ้โหมีแต่คอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะอัศวินมายา เดี๋ยวเราจะให้ของขวัญปลอบใจนายอะ
俺には必要のないもの。
เป็นของที่ไร้ประโยชน์สำหรับฉัน คือคือผมไม่แปลกใจนะครับที่แบบว่าเขามีคอมเมนต์ด่ามันเยอะ คือดูคำพูดคำจามันดีทุกคน เป็นของที่ไร้ประโยชน์สำหรับฉัน คือไม่อยากได้ใช่ไหมก็บอกกันดีๆ สมควรแล้วที่โดนด่าแบบนี้ ก่อนที่จะหายโดนด่าต้องเปลี่ยนคำพูดก่อนเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมาลบคำสบประมาทของอัศวินมายาหรือว่าเกนคิชินะครับ ด้วยการสุ่มหาตั๋วเกนคิชินะครับผมไม่ใช่ตั๋วสิต้องบอกว่าชิ้นส่วนของเกนคิชิเพื่อมาอัพเกนคิชิให้เก่งขึ้นนะครับผมตอนนี้แต้มของผมก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่เก่งเท่ากับตัวอื่นๆนะมันก็ยังอ่อนแอใน เอ็ม วี พี ครับโดนตีแป๊บเดียวตาย วันนี้ผมจะมาสุ่มหาเพิ่มนะครับผมด้วยตั๋วที่ผมดองไว้สำหรับพี่แกเขา สี่ร้อยเก้า ใบนะครับทุกคน สี่ร้อยเก้า ใบนี่ก็บอกเลยครับว่าเป็นเงินอ่าค่อนข้างหลายบาทอยู่นะครับผมแต่เพื่ออัศวินมายาและเพื่อลบคำสบประมาทสำหรับพี่แกผมเต็มใจที่จะมาลงทุนกับตัวนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาสุ่มกันนะฮะมาทุกคนตอนนี้ค่า lucky ของผมก็อยู่ที่ สามสิบทับหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมสุ่มไม่เกิน เก้า ครั้งก็น่าจะได้อ่า เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับผมมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนอ่ะครับการ์ดสิบใบแรกของเราลุย ถ้าได้สุ่มปุ๊บได้ปั๊บนี่หล่อเท่แล้วนะอ๋อพี่แลมโบ้มาตั้งแต่ตัวแรกเลยเลยเชียที่ผมตั้งความหวังไว้ประมาณแบบ สี่ห้า ตัวเลยนะเกนคิชิอ่ะที่จะได้ในคลิปนี้มาแล้วครับผมวับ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 วิบวับแล้วครับผมมาแล้วเกนคิชิของผมนะครับ มาชัวร์ตัวแรก ปึ๊บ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  มาแล้วครับผมเกนคิชิสี่ดาวของผมโอ้มันได้ไวจริงๆนะครับผมตัวสี่ร้อยใบขอสักสองตัวได้ไหมแบบสุ่มรอบเดียวโผล่มาสองตัวอะไรเงี้ยโอ้มาแล้วว่ะเกนคิชิตัวแรกของเราครับมาสุ่มต่อครับผม จะมีดวงแค่ครั้งแรกหรือเปล่าครับเนี่ย ถ้าอยากจะทำดาวลุกนี่อย่างต่ำต้องหกตัวผมว่า มาคารากิแตกแล้ว อัศวินมายาจงออกมาออกมาอย่าให้เสียเปล่าเฮ้ย แล้วครับทุกคนถ้านกโคอิจิโร่มามันก็ต้องเป็นยามาโมโตะปะวะ โอ้โห กูว่าแล้ว ทำไม ทำไมต้องเป็นตัวนี้ โอ้โหแคนการูบอย เฮ้ยมา เอส เอส อาร์ สองตัวในกล่องเดียวพระเจ้าโอ้โห สามตัว เอส เอส อาร์ มีฮิบาริด้วย ว้าวโอ้โหใครสุ่มได้ lucky มาผมอย่างนี้เนี่ยโอ้โหนึกว่าจะแบบโคตรดวงซวยได้กล่องยามาโมโตะแล้วยามาโมโตะแล้วก็ได้เคนกิชิแล้วก็ได้ฮิบาริสี่อย่างที่เป็น เอส เอส อาร์ ในกล่องเดียวครับผมทุกคนค่า lucky แตกโคตรโชคดี โอ้โหขอบใจมากนะครับสำหรับกล่องนี่ป่าครับลุยต่อดีกว่าใครมัน lucky กว่าผมอีกไหมเนี่ย เอส เอส อาร์ สามตัวในกล่องเดียวบาไปแล้ว เฮ้ยมาไวว่ะรอบนี้โอ้ my god โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อันนี้เล่นตัวด้วยนะมายากกันนะเราอันสุดท้ายเลยไปเนี่ยอุปกรณ์ควบคุมน้ำปั๊บเรียบร้อยครับ โอ้โห มาอีกแล้วครับผม โอ้ หนึ่งดาวลุ้งคงไม่ไกลเกินเอื้อม ลุยต่อครับทุกคนเหลือตั้งสองร้อยสิบเก้าใบเนี่ย เฮ้ยมาอีกแล้ววะโอ้ยโอ้ยมาเร็วรัวๆมารัวๆมารัวๆเฮ้ย ไอ้หือ มาอีกแล้ว บอกเลยว่าคลิปนี้มันต้องมีดาวลุ้งอ่ะทุกคนจริงๆมันต้องมีการจุติกันเกิดขึ้นอ่ะเออไปลุยต่อครับอ๋ออ๋อ มันช่าง lucky จริงวันนี้วันที่สามสิบนี่ อุ้ยมาอีกแล้วโอ้โห มาสองตัวติดเลยวะเนี่ยโอ้โหเฮ้ย จี เอ็ม เสก buff ใส่กูปะเนี่ย อ่ะมา อัศวินมายาไหมล่ะมึงมายาของวงโกเล่ดิมาครับ เราจะไปต่อสี่ร้อยตัวของเราจะไปจุติได้หรือไม่ ออกมาออกมามาว่ะมาว่ะออกมาว่ะทุกคนมารัวๆเลยว่ะเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ เริ่มมาแบบ ยอมเย็บต่อเนื่อง ผมเตรียมเฮรอแล้วจังหวะนี้อึ๊บโอ้ yes โอ้โอ้ yes yes โอ้ มันดีจริงๆสี่โมงเย็นวันนี้เหลือตั้งร้อยสี่สิบเก้าตัวครับไปลุยต่อ อันโอ้โห มันมาอีกแล้วมันมารัวๆมันมาทีๆมันมาแบบยิกยิกเลยครับทุกท่านครับผมมันมาแน่ๆครับช็อตนี้
ボンゴレ嵐の守護者の戦い方を見せてやる。
มาทำไมไม่อายบ้านนาละนวงน้อง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนว่าหลังจากที่แบบสุ่มพอครบสี่ร้อยตัวผมจะได้ประมาณกี่ดาวนะ เฮ้ย ไม่มีแสงแต่ได้ เอส เอส อาร์ ว่ะเออว่ะจริงว่ะไม่มีแสงแต่ได้ เอส เอส อาร์ เว้ยแต่ทำไมต้องเป็นยามาโมโตะวะเนี่ยโอ้ my god เฮ้ยเครื่องกระโดดเอกภพปะเนี่ยก้อนอย่างนี้ โอ้อันนี้ก็ดีอันนี้ดีครับดีจัดๆเลยคือผมยังไม่มีอันนี้เลยแล้วได้มานี่คือแบบหลุมดำปริศนาเอามาใส่ให้เกนคิชินี่โคตรโหดครับผมบอกเลยโอ้ถึงจะไม่ได้เกนคิชิแต่ได้เครื่องกำหนดเอกภพผมก็รู้สึกโอเคมากเลยนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ ไปรอบสุดท้ายสี่ร้อยใบเดี๋ยวมาดูสรุปผลกันนะครับว่าจะได้เกนคิชิกี่ดาว อ้าวเหือหมดตูดครับสี่ร้อยใบ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มีเศษเกนคิชิอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเอ็ดอันนะครับผมเรียกว่าเป็นเศษจำนวนที่ค่อนข้างสูงมากเลยครับเราสามารถอัพกี่ดาวได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมดูจากแต้มด้านซ้ายเลยนะทุกคนแบบว่าพลังโจมตีเกาะ เอช พี อะไรเงี้ยถ้าอัพปุ๊บมันจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวดูกันพร้อมกันนะ หมื่นเอ็ด หกพันแปด สองแสนแปด อัพเป็นสี่ดาวนะครับผม ปึ๊บโอ้โหเลือดบวกตั้งห้าหมื่นเนี่ย damage ก็บวกเป็นพันโอ้เศษไม่พอค่าเศษอีกยี่สิบหก my god นี่ผมต้องส่งมาหาเกนคิชิอีก สามตัวถึงผมจะทำดาวลุงได้ว่ะทุกคนผมขาดอีกสามตัวว่ะ มาทุกคนเดี๋ยวผมก็มาจัดอีกหกสิบใบนะครับเอาให้ค่า lucky มันแตกนะเราจะได้ทำเกนคิชิห้าดาวได้นะครับทุกคนไปสุ่มต่อ แสงจงมาวิบปั๊บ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  อ๋อทำไมไม่วิบปั๊บวะมันค่า lucky มันแตกแล้วไม่ใช่เหรอวะเฮ้ย โอ้โหไม่ต้องวิบปั๊บก็ได้ขอบใจ นี่แหละคือสิ่งที่เราตามหามาแสนนานมากลับมาทำเกนคิชิห้าดาวกันครับทุกคน ปั๊บ โอ้โหโอ้โหเลือดเกือบสี่แสน damage หมื่นสี่โคตรโหดโคตรอันตรายผมบอกเลยเหลือเศษอีกยี่สิบหกนะครับผมแล้วก็สามารถทำเกนคิชิจุติได้ถ้ามีเศษหนึ่งร้อยครับทุกคนคิดว่าผมจะทำไหมครับ ทำไม่ได้คูปองมันหมดเว้ยแหมคิดเยอะนะเราอ่ะรอมาดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนผมจะทำให้มันเสร็จก่อนวันที่สามนะครับว่าจะทำเกนคิชิได้ไหมนะครับผมสำหรับดาวลุงนะเพื่อว่าลบความสบประมาทของพี่แกครับผมก็บอกเลยว่าผมตามเต็มที่นะครับผมไป่ะไหนๆก็ทำห้าดาวแล้วเดี๋ยวเราไปลอง พี วี พี กันดีกว่านะครับผมสำหรับเกนคิชินะตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งนะผมบอกเลยว่าเวลานี้น่าจะแบบเจอเดือดๆอยู่นะครับผมไปชมกันเลย โอเคครับทุกคนก็ถึงเวลาที่เราจะมาเล่น พี วี พี กันนะครับผมก็ตอนนี้ผมมีดาวที่แปดร้อยสิบเจ็ดดาวนะครับสถิติประจำฤดูกาลก็ win rate เก้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเล่นไปเก้าร้อยหกสิบเจ็ดเกมนะครับเรียกว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของไทยตอนนี้นะที่แบบว่าดาวเยอะที่สุดนะครับผมไปก็จะใช้เป็นสามตัวหลักนะครับเบียโคลันเบลเฟกอร์แล้วก็เกนคิชินะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ อ่าในที่สุดผมก็เจอคู่ที่น่าสนใจนะครับผมเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ไม่รู้ครับดูไบบอยนะครับผมเลเวลสี่สิบสองนะครับหรือว่าอาจจะต่างกันหน่อย แต่ว่าเรื่อง skill play นี่บอกเลยว่าได้แน่นอนอันดับหนึ่ง ก็เล่นจนอันดับหนึ่งนะก็ต้องได้แล้วแหละ ไปครับลอยไปก่อน หนึ่งสองสามปู้หนึ่งสองสามพุ่ง เฮ้ยดึง สลับเป็นเกนชีครับแล้วก็กด wind walk เขามีตัวทองนะจังหวะนี้รอตัวทองเขาหายแล้วก็เดี๋ยวค่อยเล่น หมดละ เครื่องโดยกระพบครับ skill หนึ่ง skill สองสลับเป็นเบล น้ำแข็งใส ดึง โอ้ ulti ไวนะครับอันนี้ไปใส่ ulti ชัวร์ ปุ๊บกระโดดครับ เดี๋ยวผู้รัน โป้งอีกสองทีโป้งมังกรมันขาว ไม่ตายฮะ เกนคิชิครับแล้วกด wind walk ไปเกนคิชิทีนึง โอเคเขาเบลครับ กระโดดครับลานติ ปับปับปับปืดเกือบตายนั่นน่ะเบลผู้รันปั้มเข้าไปไม่โดนว่ะ เอ้ยแต่ได้อยู่ โอเคช็อตนี้เขาโดน อืมเรียบร้อยครับเขาพลาดเดี๋ยวเขาจะพุ่งไปข้างหน้า กองมังกรขาวครับ stun ไปก่อนปื๊ดแล้วก็เดี๋ยวโดนไปสามวิแล้วก็ทำ damage บนอากาศ skill หนึ่ง โดดไปดึงกลับมา เกนคิชิครับ แล้วกด wind walk โอ้โดนฮะ skill สามทับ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 ถ้ากระโดดเอกภพครับ เฮ้ยไม่โดน skill หนึ่งตึ๊ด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 ตีไปตีไปตีไปไปเป็นเบลครับทำ damage ถอยครับเขาจะออกมา น้ำแข็งใสไปเข้าไปเขายอมแพ้แล้ว มังกรขาวปิดฉากไปครับ เสร็จไปหนึ่งแรงจัดเลยว่ะเก่งแค่ที่ห้าดาวผม เวลากด skill หนึ่งแล้วกด wind walk คือแบบ damage แบบเป็นแสนเลยนะ รัวมากๆกดต่อเลยแล้วกันนะครับ เทพเมคา <laughs> จานเจสวัสดีครับพี่น้องยูฮูว้าวเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้จานเจสเอาไปเลยกล่องมังกรขาว โดนด้วยเอาเลเซอร์ไปอีกหนึ่งที อ้าวโดน stun นี่หว่าดึงมาเลยครับผมเดี๋ยวเขาจะกระโดด skill หนึ่ง เกนคิชิครับแล้วก็กดเดี๋ยวเขาจะกระโดดอีกรอบ เฮ้ยไม่โดดว่ะ เฮ้ยผิดคาดผิดแผนว่ะงั้นเปลี่ยนเป็นเบลเลยแล้วกันครับทำ damage อุ้ยแย่แล้วเขาจะดักเรา น้ำแข็ง ย่าแย่แล้วโดนแล้ว <laughs> กูโดนเอ้าผิดทางว่ะจานเจโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลิกได้อยู่พลิกได้อยู่มันต้องใจเย็น อ่ะโดนละช็อตนี้ skill สามครับ skill สองอ่าโดนด้วยอย่างนี้ก็ยาวๆดีครับน้ำแข็งใสไปทีนึงโอเค เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับเปลี่ยนเป็นเกกิชิแล้วกด wind walk ครับหรือเราไปดักข้างหลังเขา อย่างนี้เลย โดน โอเคเดี๋ยว skill สามครับชุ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 บช่วยกันหน่อยเอกภพครับ ผมมี ulti อยู่ผมได้เล่นอยู่ช็อตนี้ เดี๋ยวผมรอเขาเล่นก่อน wind walk โอ้ย Hex Burner เลยเหรอใช้ไวจัด ผมน่าจะโดนทำ damage แบบสักพักใหญ่ๆเลยแต่ damage เขามีแค่เบียร์คุรันหรอผมว่ากระโดดครับ skill หนึ่งโอเคกด ulti รัวๆกด ulti รัวๆมันจะแปลงร่างแล้ว จะได้ไม่โดนซีซีไง เออโอ้โหไม่โดนซีซีอะไรล่ะมาดิเอ้ยจานเจ มาเลยเป็นรุ่นไปรุ่นจานเจ จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วยังไม่ได้โอ้โหสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมไม่น่าตายนะ แต่ว่าผมน่าจะสวนได้ถ้าเขาไม่ถอยตอนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะผมว่าเขาถอยแหละ เพราะผมเจอเขาบ่อย เห็นปะเดี๋ยว skill หนึ่งล้านส wind walk ครับอ่าโดนครับผมช็อตนี้ ตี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 โอเคผมรอเขาใช้ skill อยู่ เครื่องกระโดดเอกภพครับ ยิง ลากไปกินบนฟ้าเอ้ยไม่ได้กล่องก้อนขาว ดึงมาตีครับ เลเซอร์มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีบินหนีตาม step จานเจไงจำไม่ได้หรือจ๊ะกระโดดครับเกนชิชิครับผมแล้วก็กด wind walk โอ้อย่างนี้หลุดโอเคไม่เป็นไรทำเป็นยืนนิ่งครับเขาจะได้คิดว่าตัว wind walk เอาอย่างนี้ไม่ต้องแล้ว skill สอง ค่าบล็อกเยอะกว่า skill หนึ่ง อ้าวโดนครับเบียคุรันช็อตนี้ ultimate skill ไปฉากเบียคุรันหน่อยเฮ้ยเอาให้มันต้นผิดทางเลยเพื่อนอย่าผิดทางสิวัยรุ่นโอ้โหกูจะตะวงไปแดนแล้วโอ้โหแดนแน่จังหวะนี้ อย่างน้อยขอเอาเบียคุรันไปด้วยก่อนได้ไหมเกนคิชิเกนคิชิ อุปกรณ์ รับทำอุปกรณ์ skill หนึ่งแล้ว wind walk ครับเนียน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 ผมว่าเขาโดดนี่ไงโดดแล้ว skill สาม สวย เปลี่ยนบิลไฟกอร์ทำ damage น้ำแข็งใสไปหนึ่งที skill สองปัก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 ถอยครับมันเกาะอมตะเปลี่ยนเป็นเบียคุรันหนีแล้วบินหนี oh no กลางอากาศอ้าวรอดอยู่ครับผมเกาะมังกรขาวปุ๊บ skill สองดึงกลับมาเกนคิชิ wind walk wind walk เพื่อนวัยรุ่นวัยรุ่น wind walk โอ้ยโอ้โอ้โอ้โหเบคุรันทำไมมีปัญหากับมึงตลอดเลยว่าเกนคิชิมึงไม่กล้าฆ่าเบคุรันใช่ไหมเนี่ยนี่ไงดึงเลยแล้วกันนะครับเอาเบลฆ่าดีกว่า skill สองครับ เบคุรันครับ โดนครับผม บินหลบครับโอ้ยหลบอะไรแล้วดึงมา เขาน่าจะกระโดดมังกรขาวรอเลย อ๋อโดน freeze อ่ะ โอ้อย่างงี้ สักพักหนึ่งเลยครับรอเปอร์เซ็นต์เต็มอย่างเดียว เออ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 อ้าวจานเจตามผมบ้างนะครับอ่าโดนนะครับแบบนี้ สายหลบปะเนี่ยสินะ อือหือหนีแล้ว โอ้ no อีกแล้วหนีจานเจแล้วกล่องมังกรขาวแล้วก็พุ่งหนีไปอีกทางหนึ่ง ไปทางซ้าย ดึง โอเคตามผมเล่นแล้วนะจานเจ ฟีดดักปิดท้ายแสนสองว่ะอ่าเนี่ยก็จุดก็เจอคู่ตึงๆสักทีนะฮะ จานเจเนี่ยจะแบบอันดับหนึ่งเซิร์ฟหนึ่งนะได้ผมเดา อ่ารอบนี้เจอกับไยบะนะครับผมทุกคนเป็นอันดับหนึ่งเซิร์ฟไหนก็ไม่รู้นะฮะ แต่ที่รู้ๆไม่น่าจะธรรมดาแน่นอนจะธรรมดาได้จะไม่ธรรมดาได้ยังไง เล่นจนอันดับหนึ่งขนาดนี้อย่างต่ำก็ร้อยสองร้อยดาวแล้วแหละ ชับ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  โอเคผมพลาด นี่ครับผม ดึงมา โอเคเขาโดดไปแล้วครับน่าจะตายเลย นิ้วสีขาวพวกนี้ครับ กล่องมังกรขาว เกนชิชิ wind walk แล้วก็ skill หนึ่ง ตายเลยครับผมโอ้โหอย่างแรงโอ้โหนี่คือยอมเลยนะเนี่ยอันนี้คืออันดับหนึ่งจริงเหรอครับเนี่ยกดยอมไปแล้วนะน่าจะกดออกไปแล้วแหละเออ งั้นก็ มาจบเรื่องกันเลยครับ ใช้เวลาไม่นาน แป๊บเดียวจบ
貴様。
สี่สิบเอ็ด วินะครับ
死ぬ気で戦うその勇気は
โอ้ถือว่าเป็น เกมที่ไวดีนะ
永遠に残るんだ。
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการสุ่ม สี่ร้อย ตั๋วเพื่อลบคำสบประมาทของเกนคิชินะครับ เอ๊ะ สี่ร้อย ตั๋วเหรอ หรือว่า ห้าร้อย ตั๋ววะ ห้าร้อย ตั๋วดีกว่าทุกคน เออดูผิดนะครับผมก็เป็นยังไงครับทุกคน เป็นตัวที่เก่งมากเลยนะครับผมใน พี วี พี นะ เกนคิชินี่บอกเลยว่าโนหนึ่งนะครับผมลองมาก็น่าจะเป็นเบคุรัน เพราะว่าตัวมันทำแบบจังหวะแล้วก็เก่งมาก แล้วก็ที่สำคัญ damage แรงนะครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไปวัยรุ่น เราอาจจะลบคำสบประมาทให้นายได้แล้ว แต่รอตัวต่อไปมาอาจจะเป็นฮิบาริภาคอนาคตนะนะ เราก็ต้องไปตบเพื่อลบคำสบประมาทของเรากันเองอะเนาะ ไป่ะ